สวัสดีค่ะ ช่อง You Can Do คุณก็ทำได้นะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆนะคะ มาทำพวงมาลัย เอ่อ วันแม่กันนะคะ นี่ค่ะ เป็น เอ่อ พวงมาลัยขนาดกลางนะคะ ตกแต่งด้วยดอกไม้สีฟ้านะคะ อุบะสามชายนะคะ แบบนี้เลย ทำง่ายมากนะคะ หรือว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ เพิ่งหัดทำนะคะ ก็สามารถสต็อปคลิปไว้นะคะ แล้วก็ทำ เอ่อ ค่อยๆทำตามไปเลยนะคะ มันไม่ง่าย มันไม่ยากเลยนะคะ ไม่ใช่มันไม่ง่าย มันไม่ยากเลยนะคะ เพื่อนๆ โอเค เราไปเตรียมอุปกรณ์กันก่อนนะคะ ก่อนที่จะเริ่มทำ ไปเตรียมอุปกรณ์กันเลยค่ะ มาค่ะ อุปกรณ์อย่างแรกที่เราขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือลวดกำมะหยี่นั่นเองค่ะ ใช้ทั้งหมดสามสีนะคะ วันนี้เตรียมมาเลยหนึ่งกรัมนะคะ ไม่ขาดไม่เกินแน่นอน ต่อไปนะคะ ครีมตัดลวดนะคะ กาวร้อนนะคะ แล้วก็จะมีไม้บรรทัดค่ะ แบบไหนก็ได้นะคะ แล้วก็จะมีขนาดนะคะ ที่เราจะใช้จะมีไม้จิ้มลูกชิ้น แล้วก็ดินสอปากกานะคะ ที่มีขนาดต่างกันนะคะ ขนาดใหญ่หน่อยนะคะ เนี่ยค่ะ ใหญ่กลางเล็กนะคะ ไล่แบบนี้เลย เพื่อนๆจะเอาแบบไหนมาก็ได้นะคะ นี่ค่ะ อุปกรณ์หลักๆของเรานะคะ มีเพียงเท่านี้นะคะ เพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆนะคะ เตรียมพร้อมแล้วนะคะ เรามาเริ่มทำขั้นตอนแรกกันเลยค่ะ เริ่มแรกนะคะ เราจะทำตัวช่อวงกลมก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ จะใช้สีขาวนะคะ ในการทำนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ เตรียมสีขาวนะคะ มาทั้งหมด เอ่อ สามสิบแปด อันนะคะ สามสิบแปด ชิ้นนะคะ แล้วก็ใช้ตัวปากกานะคะ ขนาดเล็กนะคะ ปากกาขนาดเล็กนะคะ มาพันม้วนกันเลยค่ะ ม้วนให้สุดเลยนะคะ ม้วนสองเส้น นี่ค่ะ เสร็จแล้วสองเส้นแบบนี้นะคะ ก็ใช้ไม้บรรทัดแล้วก็เอาสีขาวมานะคะ อีกเส้นหนึ่งมา แล้วก็วัดได้ประมาณแปดเซนติเมตรนะคะ สีขาวนี้ก็คือไม่ได้รวมกับ สามสิบแปด เส้นของเรานะคะ สอดเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็ ดันลงแบบนี้นะคะ จับปลายเข้าหากันแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็พันได้เลย หนึ่ง รอบ สอง รอบ สาม รอบได้เลย ให้มันแน่นนะคะ ตัดทิ้งลงไปแล้วก็จัดให้เรียบร้อย ให้มันเป็น เอ่อ วงกลมนะคะ นี่ค่ะ จะได้ลักษณะนี้นะคะ นี่เสร็จแล้ว ทำแบบนี้นะคะ ให้ครบเลยนะคะ จะได้ทั้งหมด สิบเก้า อันค่ะ เพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ นี่ทำเสร็จแล้วนะคะ ทั้งหมด สิบเก้า ชิ้นนะคะ เราก็มานับ สี่ นะคะ สี่ หรือ ห้า ก็ได้นะคะ อ่า อันนี้ในคลิปเราจะนับ สี่ นะคะ เพราะว่าทำไมถึงนับ สี่ เพราะว่าถ้าลวดบางคนนะคะ อาจจะไม่ฟูก็ต้องนับ ห้า แต่ถ้าลวดฟูๆขนหนาๆอย่างนี้นะคะ ก็นับ สี่ ได้ค่ะ แล้วก็บีบไปเลย บีบให้แบนนะคะ เนี่ยค่ะ มันก็จะได้ลักษณะนี้ บีบทุกอันเลยนะคะ นี่ค่ะ บีบเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอา เอ่อ สีขาวมาหนึ่งเส้นนะคะ แล้วก็ร้อยได้เลย ร้อยให้ตรงที่เราบีบนะคะ ตรงกัน ที่เราบีบเมื่อกี้เนี่ยค่ะ ให้ตรงกันนะคะ ร้อยให้หมดทุกอันเลย ภายในหนึ่งเส้นนะคะ เพื่อนๆ ไม่ต่อเส้นนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จับปลายทั้งสองข้างนะคะ เข้าหากันแบบนี้ แล้วก็มัด ได้เลยนะคะ โดยการดึงให้ เอ่อ ตัวที่เราร้อยอะค่ะ ติดกันนะคะ ติดแนบชิดกันนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็จัด ให้ เอ่อ เรียบร้อยนะคะ เนี่ยมันยังไม่ค่อยชิดนะคะ มันยังหลวมๆอยู่แบบนี้ก็คือยังไม่ได้นะคะ เพื่อนๆต้องดึง ให้มันแน่นกว่านี้นะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วเราก็หมุนๆแบบนี้ได้เลย เราก็จัดทรงให้เรียบร้อยนะคะ ถ้านี่ค่ะ เสร็จแล้ว แบบนี้ ถ้าเพื่อนๆยังไม่แน่นพอก็ดึงอีกได้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ตัว เอ่อ มาลัยของเรานะคะ ต่อไปนะคะ เราจะมาทำ เอ่อ ช่ออุบะกันนะคะ นี่ค่ะ เตรียมสีฟ้ามาสามเส้นนะคะ เพราะว่ามีสามชายนะคะ ก็ต้องทำสามเส้นสามดอกนะคะ เอาสีฟ้ามาแล้วก็เอาตัว เอ่อ ดินสอนะคะ แบบนี้ค่ะ มาซ้อนต่อกันนะคะ หรือว่าเพื่อนๆจะใช้ เอ่อ ปากกาขนาดกลางก็ได้นะคะ นี่ค่ะ มาพัน ห้ารอบนะคะ นี่ค่ะ สอดเข้าไปเลย ทำเหมือนดอกเดซี่นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนทำดอกเดซี่มาแล้วนะคะ มันจะ เอ่อ ทำลักษณะคล้ายกันนะคะ เนี่ยค่ะ บิดนะคะ หนึ่งถึงสอง รอบนะคะ เพื่อนๆ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็งอตัวกลีบขึ้นนะคะ เพราะว่าจะเป็นดอกตูมใช่ไหมคะ เราก็ต้องงอเข้า นี่ค่ะ แบบนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ มีคีมเล็กนะคะ ก็ใช้คีมเล็กมางอได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีนะคะ ก็สามารถใช้นิ้วของเรานะคะ ดัดงอเข้าไปได้นะคะ นี่ค่ะ งอเข้าแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้เป็นดอกตูมแบบนี้ ทำทั้งหมดสามดอกนะคะ นี่ได้สามดอกแล้วนะคะ เราจะมาทำกลีบเลี้ยงกันนะคะ มีสามดอกก็ต้องใช้สีเขียวสามเส้นนะคะ ก็จะเตรียมสีเขียว สีเขียวอ่อนหรือว่าสีเขียวแก่ก็ได้เขียวไหนก็ได้นะคะ เอามาสามเส้น เสร็จแล้วนะคะ ก็จะใช้ปากกาขนาดกลางนะคะ มาทำกลีบเลี้ยงนะคะ เหลือปลายให้ยาวหน่อยนะคะ เพื่อนๆนะคะ เพราะว่าเราจะใช้ร้อยกันนะคะ ม้วนทั้งหมดสี่รอบนะคะ จะได้สี่กลีบพอดี ทำเหมือนดอกไม้เลยนะคะ ขั้นตอนจะคล้ายๆกัน แค่ เอ่อ หมุนคนละรอบ รอบไม่เหมือนกันเท่านั้นเอง หมุน หนึ่งถึงสอง รอบนะคะ นี่ค่ะ จะได้ลักษณะนี้ สี่กลีบแบบนี้นะคะ แล้วก็งอขึ้นค่ะ งอขึ้นเหมือนดอกไม้เลย นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วกลีบเลี้ยงของเรานะคะ ทำแบบนี้ให้ครบสามอันนะคะเสร็จแล้วนะคะ ก็ใช้ดอกสีฟ้านะคะ เอาดอกสีฟ้ามาตัดก้านทิ้งไปนะคะ แล้วก็ใช้เนี้ยบีบให้มัน เอ่อ เหลือตอให้น้อยที่สุดนะคะ กดลงไปหรือว่าจะใช้กดกับพื้นก็ได้นะคะ นี่ค่ะ ลักษณะแบบนี้นะคะ กล้องจะเบลอนิดนึงนะคะ กล้องไม่โฟกัสเลย ต้องขออภัยด้วยนะคะตัดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใช้กาวร้อนนะคะ ติดลงตรงกลางได้เลยของสีเขียวนะคะ จัดกลีบให้เรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วจะได้ลักษณะนี้นะคะ ติดให้ครบทั้งสามดอกเลยนะคะเสร็จแล้วนะคะ สามดอกนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะมาทำตัวดอกรักกันนะคะ หรือว่าดอกสีขาวๆที่เราเห็นนะคะ จะใช้ปากกาขนาดกลางนะคะ มาพันให้รอบสี่รอบนะคะ หรือห้ารอบก็ได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆ อ่า ไม่อยากได้หนามากนะคะ ก็เอาสี่ไปนะคะ ในคลิปนะคะ จะเป็นห้ารอบนะคะเสร็จแล้วก็ทำเหมือนดอกไม้ได้เลย นี่ค่ะ คลี่ออกมานะคะ หมุน หนึ่งถึงสอง รอบนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะก็ ดันกลีบขึ้น ใช้ครีมนะคะ งอออกนะคะ ให้มันบานๆตรงปลายนะคะ นี่ค่ะ มันก็จะบานแบบนี้นะคะ ทำทั้งหมด เก้า ดอกด้วยกันนะคะ เพื่อนๆค่ะ ตัด ก้านได้เลยนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ทั้งหมด เก้า ดอกของเรานะคะ เราก็ใช้ไม้เสียบลูกชิ้นนะคะ มา เป็นการนำทางของเรานะคะ โดยการจะจิ้มเข้าไปตรงกลาง หมุนหมุนจิ้มจิ้มให้มันทะลุเข้าไปตรงกลางนะคะ จะ เอ่อ อันนี้จะยากนิดหน่อยนะคะ นี่ค่ะ ทะลุแบบนี้ แล้วก็จะใช้ ก้านสีเขียวของเรานะคะ ลอยเข้าไปเลย มันจะลอยง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็จะจัดกลีบให้เรียบร้อย นี่ค่ะ ร้อยลงไปเลย เพื่อนๆต้องติดกาวด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่ติดนะคะ มันก็จะหลุดนะคะ อันนี้คือไม่ได้ติดนะคะ มันก็จะหลุดได้นะคะ นี่ค่ะ ร้อยทั้งหมดสามดอกนะคะ เพื่อนๆค่ะ เสร็จแล้วสามพวงของเรานะคะ ก็เอาทั้งสามนะคะ มาติดกาวเข้าด้วยกันนะคะ เนี่ยค่ะ ติดลงไปเลยนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ จะเป็นสามชายแบบนี้ สวยมากค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาทำข้อต่อกันนะคะ ข้อต่อระหว่างตัวพวงมาลัยกับช่อนะคะ จะมีสองสีนะคะ สีเขียวกับสีฟ้านะคะ แบบนี้ เราจะใช้สีฟ้านะคะ ทั้งหมดสองเส้นค่ะ มาพัน ให้รอบเลยนะคะ ตำ ทำเหมือนตัวพวงมาลัยนะคะ สีขาว เสร็จแล้วเราก็จัดให้เรียบร้อยนะคะ ในคลิปมันจะใหญ่ไปหน่อยนะคะ เพื่อนๆก็ดึงเข้าหากันอีกนะคะ ให้รูมันเล็กกว่านี้นะคะ แต่แบบนี้ก็ไม่เป็นไรค่ะ ต่อไปใช้สีเขียวนะคะ มาพันให้รอบเลยกับไม้เสียบลูกชิ้นนะคะ เสร็จแล้วนะคะ มันจะได้ความยาวพอดีเลยกับวงกลมสีฟ้าของเรานะคะ ใช้กาวร้อนติดให้เรียบร้อยค่ะ กะระยะให้สวยงามนะคะ ติดเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ จะได้ลักษณะนี้นะคะ เราก็เอาสามชายของเรานะคะ สอดเข้ารูไปเลยแบบนี้ แล้วก็ติดกาวให้เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะเอาตัวพวงมาลัยมาต่อกับอุบะนะคะ ตัดปลายทิ้งนะคะ แล้วก็ติดกาวให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็แปะลงไปที่พวงมาลัยได้เลย กะระยะให้เรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะ ติดเสร็จแล้วนะคะ จะได้ลักษณะนี้นะคะ ต่อไปนะคะ ก็จะตกแต่งด้วยดอกไม้สีฟ้านะคะ เพื่อนๆนะคะ เตรียม เอ่อ ลวดกำมะหยี่สีฟ้าได้เลยนะคะ หรือว่าถ้าเพื่อนๆจะเอาสีไหนนะคะ ก็สามารถเอาสีนั้นได้เลยนะคะ ในการทำตัวดอกไม้นะคะ เราจะยืนพื้นเป็นดอกใหญ่ตรงกลางหนึ่งดอกนะคะ แล้วก็ลดขนาดของปากกาลงมานะคะ นี่ขนาดใหญ่สุดเลยของเรานะคะ จะหมุนทั้งหมดแปดรอบนะคะ ดอกไม้ทำเหมือนดอกเดซี่นะคะเพื่อนๆ แปดรอบนะคะ แล้วก็หมุนพัน หนึ่งถึงสองรอบนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จะทำลดหลั่นลงไปโดยการลดขนาดของปากกาที่เราม้วนนะคะ ตรงนี้ไม่ได้ซีเรียสนะคะว่าเพื่อนๆจะต้องติดตามดอกขนาดดอกเป๊ะๆ เพื่อนๆนะคะสามารถ เอ่อ ตกแต่งได้เลยได้สวยงามเลยนะคะ แล้วตัวไข่มุกที่ตกแต่งตรงกลางนะคะ เพื่อนๆนะคะสามารถเปลี่ยนเป็นเกสรดอกไม้ได้นะคะ เปลี่ยนได้หมดเลยนะคะ ไม่ตายตัวนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ดอกไม้เราจะทำดอกไม้นะคะ ลดขนาดกันลงมานะคะ เมื่อได้ขนาดที่ต้องการแล้วเราก็ติดลงไปได้เลยนะคะ ตกแต่งให้สวยงามค่ะ เสร็จแล้วนะคะ จะตกแต่งด้วยใบนะคะ จะใช้สีเขียวนะคะมาพับแล้วก็พัน หนึ่งถึงสอง รอบแบบนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากได้ใบใหญ่นะคะ ก็พับยาวกว่านี้ได้นะคะ แล้วก็แซมลงไปได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ สวยมากเลยนะคะ อันนี้ตัวดอกรักนะคะของเราจะบานนะคะ อีกแบบหนึ่งจะตูมนะคะ เนี่ยค่ะ จะให้ดูลักษณะว่ามันแตกต่างกันแบบนี้นะคะ สวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยตรงไหนนะคะ สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ข้างล่างคลิปนี้สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมนะคะ พบกันใหม่นะคะในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ